สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูสิครับ บางวัดเขาก็ทำใหญ่กว่านี้แหละแต่ของใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเมื่อก่อนที่นี่ใหญ่สุดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้พี่เล็กอยู่ที่เขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ <laughs> อย่างที่ทราบกันดีวันนี้เป็นวันหยุดของพี่เล็กนะหนึ่ง สอง สามวันเนี่ยเราก็พอจะมีเวลาหลังหวยออกนะฮะแล้วก็เด็กๆก็ได้หยุดด้วยนะครับพี่เล็กตั้งใจที่จะพาทุกคนเนี่ยไปที่วัดไผ่โรงวัวนะครับหลังจากหวยออกเนี่ยพี่เล็กก็จะชอบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปทำบุญนู่นนี่นั่นแต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวคาเฟ่หรือจะไปเที่ยวที่ใดอื่นๆเนี่ยก็พลาดไม่ได้กับการที่จะต้องหาวัดทำบุญในสถานที่ที่เราจะผ่านนะครับและที่นี่พี่เล็กก็แวะมาที่วัดไผ่โรงวัววัดไผ่โรงวัวเนี่ยเดิมทีนะครับเขาชื่อว่าวัดโพธารามเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีนะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางตาเถนนะฮะก็เป็นอำเภอสองพี่น้องนั่นแหละวัดมีพื้นที่โดยรวมนะครับก็ประมาณสองร้อยสี่สิบแปดไร่พื้นที่ของวัดเดิมทีเนี่ยเป็นดงป่าไผ่เลยฮะในสมัยก่อนนะแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเวลาไปทำไร่ทำสวนทำนาก็มักจะพาวัวเนี่ยมาผูกที่ดงป่าไผ่ของวัดนะก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดไผ่โรงวัวของคนพื้นที่เรียกกันนั่นเองนะฮะแล้วเราก็มาเรียกกันจนติดปากอยู่ในปัจจุบัน <laughs> ด้วยความที่ว่าพื้นที่ของวัดกว้างใหญ่นะครับวัดก็ได้พัฒนาไปเยอะมากเลยนะฮะปัจจุบันในวัดมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเช่นพระพุทธรูปต่างๆรูปหล่อพุทธประวัตินะฮะของพระโพธิสัตว์แล้วก็พระวิหารร้อยยอดเจดีย์ร้อยยอดและที่เป็น signature เลยนะครับใครมาก็ต้องมามาเที่ยวชมตรงนี้เลยแหละนะก็คือสังเวชนียสถานนะจำลองเมืองสวรรค์เมืองนรกสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูทั้งสวยงามทั้งแบบว่าน่ากลัวแล้วทำให้เราแบบ <laughs> นึกตามไปได้ด้วยนะครับซึ่งสิ่งก่อสร้างเหล่านี้แหละนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมาอย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่เล็กพาทุกคนไปชมแล้วก็ไปสักการะพระองค์ใหญ่ที่เป็นองค์สีขาวด้วยกันนะครับเรียกว่าพระกกุสันโธปรางมารวิชัยนั่นเองนะฮะองค์ท่านเนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดเมตรหน้าตักกว้างเนี่ยก็สี่สิบเมตรเลยทีเดียวเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับใครมาก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะองค์ท่านที่นี่แล้วก็ขอพรครับผม นะครับก็ให้เด็กๆเดินมากันก่อนพี่เล็กไปกดสตังค์มาแล้วก็เดินตามมาเนี่ยนะครับ นี่ ร่มรื่นมากๆเลยนะฮะวัดไผ่โรงวัวเนี่ยพี่เล็กมาหลายครั้งแล้วล่ะนะครับแต่มาทุกครั้งเนี่ยก็ไม่ได้มาแบบติดๆกันนะนานๆจะมาทีบางทีก็เป็นปีก็เพิ่งจะได้แวะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่เจ็ดที่แปดแล้วนะหรือเป็นสิบรอบแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นะครับนี่เลยนะฮะฝั่งนู้นจะเป็นสวรรค์นรกนู่นเห็นไหมฮะเมืองนรกนู่นเห็นไหมครับเมืองสวรรค์ก็จะมีอยู่ด้านนู้นนะแต่ตรงนี้จะเป็นเมืองนรกก็จะเป็นเกาะกลางเลยนะเดี๋ยวทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เล็กพาทุกคนไปชมดีกว่า นะ นี่ งานลอยกระทง สิบเก้าถึงยี่สิบ เนี่ยเขาก็เตรียมงานกันแล้วนะครับ เตรียมงานกันแล้ว ที่นี่มีพื้นที่เยอะครับ ทั้งที่จอดรถหรืออะไรใดๆต่างๆเนี่ย เวลาจัดงานเนี่ย คนก็เยอะมากเลยครับ แต่เมื่อก่อนเขาจัดงานด้านหลัง เดี๋ยวนี้เขามาจัดงานด้านนี้มั้ง เนี่ยไปข้างในนู่นน่ะ แล้วก็คนลอยกระทงน่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เล็กพาทุกคนเนี่ยไปสักการะพระกกุสันโธนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้านะ องค์ท่านใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินไป ตอนนี้ก็มีรถก็วนหาที่จอดพี่เล็กก็กลัวนะฮะ บางทีเขามองไม่เห็นเรา โอ้โห เขาเตรียมจัดงานลอยกระทงครับทุกคน เตรียมจัดงานลอยกระทงพื้นที่ก็จะระเกะระกะไปกับเวทงเวทีหรือเสาอะไรต่างๆนะฮะ งานเนี่ยก็จะเริ่มประมาณวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ ไปจนถึงวันลอยกระทงสิ้นสุดนะฮะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะ มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาสักการะพระองค์ใหญ่ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะสักการะพระองค์ใหญ่นะ เราก็จะเห็นของใหญ่นี่นะฮะ <laughs> ปากกว้าง สาม เมตร ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีบางวัดเขาก็ทำใหญ่กว่านี้แหละ แต่ของใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเมื่อก่อนที่นี่ใหญ่สุดนะครับ เพราะว่าทำก่อนใคร นี่เลยฮะ ใหญ่มาก ห้ามตีด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของของใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระกกุสันโธนะครับนี่เลย องค์ท่านใหญ่มากแล้วก็สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ สูงประมาณ ห้าสิบแปด เมตรนะฮะ หน้าตักกว้างเนี่ยก็ สี่สิบ เมตรด้วยกัน เดี๋ยวเราไปสักการะองค์ท่าน แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีบาตรใหญ่นะ แล้วก็โยนเหรียญเสี่ยงโชคกันได้ด้วยนะครับ ถวายสังฆทานก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ เออ ด้านขวามือนะ เดี๋ยวไปชมกัน เมื่อเราสักการะองค์ท่านแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่เล็กพาทุกคนเนี่ย เดิน วนไปด้านนี้นะครับ เพื่อดูโดยรอบขององค์ท่าน นะฮะว่าหน้าตักกว้างเนี่ย สี่สิบ เมตรประมาณไหน สวยมากๆเลยนะฮะ องค์ใหญ่ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่า ยังไม่ได้ถึงรอบบูรณะก็อาจจะดูเป็นแบบมีรอยแตกมีสีถลอกบ้างนู่นนี่นั่นตามกาลเวลา นะครับแต่โดยรวมแล้วมองไกลๆองค์ท่านสวยมากสง่ามากๆเลยนะฮะ โอ้โห องค์ใหญ่มากเลยครับ ความสูง ห้าสิบแปด เมตร โอ้โห นี่ฮะโดยรอบ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับร่มรื่นสุดๆเลยฮะ พอได้มาแล้วก็สบายใจครับ บางทีเนี่ยเวลาพี่เล็กทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยนะหลังจากที่เราตั้งใจจะมาทำบุญเนี่ยพอทำบุญเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ย เราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่ต่อนะฮะก็ทำอะไรได้อย่างสบายใจ <laughs> พอเริ่มต้นด้วยการมาทำบุญก่อนเลยอันดับแรกนะก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับบริเวณวัดโดยรอบเนี่ยนะฮะสังเกตเห็นก็จะมีการบูรณะการก่อสร้างอะไรต่างๆเพิ่มเติมอยู่เรื่อยเลยนะครับมีการปรับปรุงแก้ไขนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่เห็นไหมครับ สวยงามมาก พี่เล็กชอบมากเลยครับบริเวณวัดเนี่ยร่มรื่นสุดๆเลย อ๋อโซนนั้นก็ทำเป็นหินนะทำเป็นหิน เป็นหุบเขาหิมาลัยเป็น โซนสวรรค์โซนนรกนะเพื่อเหมือนบ่งบอกอะไรบางอย่างให้กับคนที่มาทำบุญเนี่ยก็จะได้รู้ได้เห็นนะฮะ ได้ทราบว่าเออทำผิดแบบนี้ทำนู่นนี่นั่นพี่เล็กก็อธิบายไม่ถูกก็ใครที่สะดวกจะมาก็สามารถมาชมได้นะฮะสวยมากๆเลยนะครับ นี่โซนสวรรค์อยู่ด้านนู้น นี่เลยครับเป็นจุด climax signature เลย จุด climax signature เลยครับ เหมือนเดิมครับพี่เล็กก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเสี่ยงทายนะครับผมก็จะมีนี่เลยนะฮะเศรษฐี นะโชคลาภเงินทอง นะก็จะมีสามบาทนั้นนะครับ เสี่ยงทาย หลังจากที่เรา กราบสักการะองค์ท่านหลวงพ่อองค์ใหญ่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาเยอะๆนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าชมนะครับสถานที่ดินแดนสวรรค์เนี่ยเดินไปจนถึงบริเวณนั้นเลยนะครับไปขึ้นหอสวรรค์ด้านนู้นได้แต่ทีเนี้ยวันนี้พี่เล็กเนี่ยมีเวลาน้อยนะฮะมีเวลาน้อยก็เลยกะว่าจะพาไปดูตรงที่เป็นผีเปรตผีอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะครับอ่ะพาทุกคนมาชมประมาณนี้นี่ครับทางเมืองสวรรค์เนี่ยเราก็สามารถเดินไปด้านนู้นได้นะครับมีเอ่อ อะไรให้ดูเยอะเลยครับผมนะเดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปชมตรงที่เป็นนรกดีกว่าเพราะเป็นทางผ่านที่จะขึ้นไปที่รถพอดีเลยนะครับทุกคนก็ไปรออยู่ที่นั่นแล้วเดี๋ยวเวลาไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเวลาไม่พอนี่นะครับเดี๋ยวพี่เล็กให้ทุกคนดู จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดพิเศษนะฮะเป็น signature เลยเห็นไหมฮะ signature ของหลวงพ่อองค์ใหญ่เลยนะครับนี่พระอาทิตย์ตรงเลย สวยไหมครับผม ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เล็กพาไปชมตรงที่เป็นบริเวณนรกกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสวรรค์ใหม่ <laughs> พอดี ตรงที่จะไปทางนรกก็เป็นทางที่จะเดินไปทาง รถที่พี่เล็กจอดพอดีเลยไง นะครับโอกาสหน้านะฮะ พอดีพื้นที่ของวัดเนี่ยเขาเตรียมที่จะจัดงานลอยกระทงอ่ะนะครับก็เลยบางโซนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกพี่เล็กก็ไม่ได้ไปตรงโซนสวรรค์เลยเพราะด้วยเวลามีน้อยนะครับก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปในเมืองนรกเนี่ย <laughs> พาไปในเมืองนรกเดี๋ยวไปชมนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวก็กลับเลยแล้วเดี๋ยวพี่เล็กต้องเดินทางต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีรายละเอียด ลงให้ทุกคนทั้งหมดนะครับก็เหมือนพามาชมชิวๆนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะก็จะได้เห็นเนาะใครที่เคยมาแล้วก็เนี่ยแหละครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก นะ นี่ ทุกจุดเราก็สามารถทำบุญได้นะครับอยากจะบริจาคอะไรยังไงมีเยอะ หลายแบบเลยแต่ถ้ามาในเมืองนรกเนี่ยเราก็จะได้ทราบว่าอ๋อถ้าเราทำผิดแบบนู้นแบบนี้เราก็ เอ่ออาจจะเจอยังไงก็คือมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮัลโหล ไปแล้วพ่อพ่ออยู่พ่ออยู่เมืองนรกพ่อถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง พ่อถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงให้ดูครบทั้งหมดนะครับ เด็กๆโทรตามแล้ว <laughs> นี่นะครับมียมบาลอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ นี่คนที่ทำผิด จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีผีเปรตด้านหน้า นี่ครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเอาลงได้หรือเปล่ากลัวเดี๋ยวเอ่อ <laughs> Facebook แบนหรือเปล่าเหมือนเป็นการเสนอความรุนแรงอะไรอย่างนี้ไหม ไม่แน่ใจแต่ เอ ไอ น่าจะฉลาดอยู่มั้งน่าจะมองเห็นว่าเออไม่ใช่คนจริงๆอะไรเงี้ย นะถ้ามากลางคืนก็ดูเหมือนจะน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมครับมีผีเปรต ผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมครับ <laughs> พากไม่ถูกเลยฮะ ดูไปก็ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ พากไม่ถูกเลย กลางคืนก็กลัวเหมือนกันนะฮะ ลักษณะนี้ครับ นี่เขาทาสีใหม่นะฮะทาสีใหม่ก็ สวยดีนะดูไม่แบบว่าน่ากลัวเหมือนตอนนั้นตอนนั้นตอนที่พี่เล็กมาเขาไม่ได้ทาสีไงน่ากลัวมากเลย ตอนนี้ทาสีใหม่ก็ดูเป็นแบบว่าหุ่นก็จะใหม่ๆหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ผีเปรต ผีเปรตตัวสูงมากเลย อ๋อเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะคือเสียดายมากๆเลยตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาด้วยนะเวลาน้อย นี่วิหารทองอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีสะพาน นะ สะพานจะอยู่ด้านนี้ สวยไหมครับวิหารทอง สวยมากไม่มีเวลาเข้าไปชมเลยนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่า เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า สวยไหมครับบันได สะพานแขวน ไม่ใช่สะพานแขวน เออเนี่ยแหละเขาเรียกสะพานแขวน แบบนี้เขาเรียกสะพานแขวนนะโอ้มีโยกด้วยอ่ะ อุ้ยปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ เห็นไหม ปลาตัวใหญ่มาก เนี่ยแบบนี้เขาเรียกสะพานแขวนนะครับทุกคน ก็คือแขวนแล้วก็แขวนแขวนแล้วก็แขวนแต่ถ้าเป็นแบบพระรามเจ็ดเออพระรามแปดอ่ะ แบบพระรามแปดเขาเรียกสะพานขึงแต่คนอะไป เหมือนกับแบบว่าไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเข้าใจผิดนะพระรามแปดพระรามเก้าเนี่ยเขาเรียกสะพานขึงถ้าแขวนเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ แขวนต้องเป็นแบบเนี้ย นะอันนี้เขาเรียกสะพานแขวน <laughs> ก็มีโซนตลาดฮะโซนตลาดจะอยู่ด้านนี้ นี่คือโซนตลาด นี่เลย แต่ก็คงไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวอะครับ ไม่ได้เดินไปแล้วเด็กๆรออยู่ นะ เรียกต้องรีบไปก่อน มีของเล่นเยอะเลย อ่ะของขาย เยอะเลยครับผม ไปแบบรีบๆเร็วๆวินิสมาลา นี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เล็กตั้งใจจะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สวยไหมครับผม นี่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะ เวลานี้คือ รีบมากเลยฮะรีบมากเลย ด้านบนคนมาสักการะเยอะมาก พระบรมสารีริกธาตุด้านบนฮะ เดี๋ยวเราไปสักการะองค์ท่านกัน สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูสิครับ สักการะพระบรมสารีริกธาตุ สวยมากๆครับผม มุมนี้สวยจริงๆครับ โอ้โห พอพี่เล็กเนี่ยขึ้นมาบนวิหารที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะครับ มองเห็นบริเวณโดยรอบของวัดทีเดียวเลยนะฮะ อืม โอ้ยสวยมากๆเลยครับผม เล็กเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ สร้างเสร็จเนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้เคยเข้ามาเลย
Lekky story channel นะครับผมนะ